โรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เด็กๆเป็นกันบ่อย คงหนีไม่พ้นโรคหวัดหรือไข้หวัด ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ต่างๆ คุณพ่อคุณแม่จึงควรดูแลลูกอย่างใกล้ชิด การที่ลูกเป็นหวัดบ่อยไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเด็กสามารถเป็นหวัดได้ปีละหลายครั้ง และมักหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และสสารในอากาศก็อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ โรคภูมิแพ้ หรือบางครั้งเป็นหอบหืดได้ คุณพ่อคุณแม่จึงควรใส่ใจและดูแลเพื่อลดอาการให้ลูก ในช่องนี้พี่แอ๋วจะแชร์ความรู้เทคนิคดีๆจากประสบการณ์เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก ในคลิปนี้จะรวมเทคนิคที่เป็นประโยชน์มากมายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลลูก กดติดตาม Sapiens Health ไว้ได้เลยนะคะ โรคหวัดและอาการไอ เด็กก่อนวัยเรียนโดยเฉลี่ยเป็นหวัด หกถึงแปด ครั้งใน หนึ่ง ปี ส่วนใหญ่เกิดจากเด็กที่มีพี่น้อง หรือเด็กที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็ก เช่น เดย์แคร์ หรือเมื่อเด็กไปโรงเรียน ไวรัสเป็นสาเหตุของโรคหวัดส่วนใหญ่ ไวรัสบางชนิดก่อให้เกิดโรคหวัด เช่น โคโรนาไวรัส ไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสทางเดินหายใจ ยังทำให้เกิดการติดเชื้ออื่นๆ เช่น โรคปอดบวม โรคไข้หวัดใหญ่ โรคซาร์ หรือโควิด สิบเก้า แพร่กระจายเมื่อไอ จาม หรือพูดคุย พ่นละอองฝอยที่มีไวรัสในอากาศ ผู้อื่นหายใจเข้าไปหรือสัมผัสเชื้อจากมือผ่านเข้าสู่ร่างกายทางตา จมูก และปาก ไวรัสบางชนิดมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวต่างๆ รวมถึงผิวหนังของมนุษย์ได้ ทำให้มือ เครื่องใช้ ของเล่น และอุปกรณ์การเรียนเป็นพาหะสำคัญในการแพร่เชื้อโรค การล้างมือและพื้นผิวอื่นๆ ถือเป็นกุญแจสำคัญในการลดการแพร่กระจายเชื้อของเชื้อโรคได้ จะสังเกตได้อย่างไรเมื่อลูกเป็นหวัด มีอาการคัดจมูก หรือมีน้ำมูกไหล โดยปกติแล้วน้ำมูกของเด็กจะใสในช่วงแรก จากนั้นจะกลายเป็นสีเหลืองและเหนียวข้น และลูกอาจมีอาการจาม ไอ เสียงแหบ หรือตาแดงตามมา เมื่อน้ำมูกมีสีเขียวแกมเทาหรือเหลือง อาจเป็นสัญญาณแน่ชัดของการติดเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อทางเดินหายใจทั้งส่วนบนที่เกิดจากไวรัสและแบคทีเรีย และเมื่อลูกเป็นหวัดโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน ควรหายไปภายในหนึ่งหรือสองสัปดาห์ บางครั้งอาการน้ำมูกไหลเล็กน้อยหรือไอแห้งๆ อาจยังคงอยู่นาน แต่ควรจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป การรักษาโรคหวัดที่ดีที่สุดคือเวลา การพักผ่อน และความรักความเอาใจใส่จากคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้ลูกรู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำเมื่อลูกเป็นหวัดหรือเป็นไข้ เช็ดตัวลดไข้ ใช้แผ่นเจลลดไข้ และให้ยาลดไข้ ให้เด็กดื่มน้ำอุ่น เพราะช่วยบรรเทาอาการไข้และไอ น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำผลไม้บ่อยๆ ก็จะช่วยชดเชยการสูญเสียน้ำทางเหงื่อ ป้องกันร่างกายขาดน้ำ และน้ำยังเป็นตัวช่วยให้ร่างกายเย็นลง แถมลดอัตราการเผาผลาญอาหาร จึงช่วยลดการสร้างความร้อนในร่างกาย นมและผลิตภัณฑ์จากนม การดื่มนมอาจทำให้เสมหะในลำคอหนาขึ้น แต่สามารถบรรเทาอาการเจ็บคอและให้แคลอรี่ที่จำเป็น เพราะลูกอาจรับประทานอาหารไม่ได้เมื่อช่วงไม่สบายจัดท่านอนช่วยลดอาการคัดแน่นจมูก จัดให้ลูกนอนตะแคง ในเด็กโตแนะนำให้หนุนหมอนสูงได้ ปรับอุณหภูมิห้องให้มีอุณหภูมิอุ่นขึ้น พักผ่อนนอนหลับในอากาศที่ถ่ายเท ให้ยาอมซิงค์และวิตามินซี มีประโยชน์สำหรับโรคหวัด ช่วยบรรเทาอาการไอหรือเจ็บคอได้หยุดการแพร่กระจายของเชื้อหวัดด้วยการล้างมือและงดใช้ถ้วยและช้อนส้อมร่วมกับเด็กที่ป่วย คุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดพื้นผิวบ่อยๆ สอนทุกคนในบ้าน เมื่อไอหรือจาม ใส่ทิชชู่ หรือไอจามเข้าที่ข้อพับแขน การรักษาภาวะขาดน้ำในเด็ก ภาวะขาดน้ำเกิดขึ้นเมื่อลูกใช้หรือสูญเสียของเหลวมากกว่าที่ลูกรับเข้าไป และร่างกายไม่มีน้ำและของเหลวอื่นๆ เพียงพอที่จะทำหน้าที่ตามปกติ หากไม่ได้รับการทดแทนที่สูญเสียไปจะเกิดภาวะขาดน้ำ สาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของภาวะขาดน้ำในเด็กคือ อาการไข้สูง ทานนม อาหารได้น้อย หรือท้องร่วง และอาเจียนอย่างรุนแรง สัญญาณและอาการของภาวะขาดน้ำจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความรุนแรง มีตั้งแต่ภาวะขาดน้ำเล็กน้อยจะทำให้ปัสสาวะลดลงมากกว่า สาม ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัตราการเต้นหัวใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ภาวะขาดน้ำปานกลาง ปัสสาวะจะลดลง อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ร่วมกับมีอาการเวียนศีรษะ ความดันลดลง ความยืดหยุ่นของผิวลดลง ดวงตาของลูกลึกโหล ปากแห้ง มือและเท้าเย็น สัญญาณของภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงก็คือความดันโลหิตต่ำ เป็นจุดด่างดำที่มือและเท้า ลูกมีอาการกระสับกระส่าย ง่วงลึก หายใจลำบาก และชีพจรเบาโรคคออักเสบหรือโรคสเตปโตสอีกชนิดหนึ่งที่พบได้เกิดจากแบคทีเรียกลุ่ม A สเตปโตคอคคัส พบบ่อยที่สุดในเด็กอายุประมาณ ห้าถึงสิบห้า ปี อาการส่วนใหญ่คือเจ็บคอ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย แต่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส และหากการติดเชื้อเกิดขึ้นจากไวรัส การดูแลที่บ้านมักเป็นสิ่งจำเป็น เช่น คออักเสบ และต่อมทอนซิลอักเสบบวมแดง การรักษาโรคคออักเสบด้วยยาปฏิชีวนะ รับประทานยาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังเริ่มมีอาการ จะช่วยลดระยะเวลาและความรุนแรงของอาการลง รวมถึงโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อไปยังผู้อื่นด้วย อาการแทรกซ้อนไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ยาปฏิชีวนะสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการติดเชื้อและแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายได้ หากรับประทานภายใน สิบ วันจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคไข้รูมาติกได้ การรับประทานยาปฏิชีวนะควรอยู่ภายใต้คำสั่งของกุมารแพทย์และเภสัชกรอย่างเคร่งครัด แม้หวัดในเด็กจะเกิดขึ้นได้บ่อย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรรีบพา ลูกมาโรงพยาบาลทันที และอย่าลืมหมั่นดูแลสุขภาพเจ้าตัวเล็กให้แข็งแรง ฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของกุมารแพทย์ตามกำหนด โรคหอบหืดทางเดินหายใจของปอด หลอดลมจะอักเสบและตีบตัน ทำให้หายใจลำบาก อาการอักเสบบวม เสมหะที่เพิ่มขึ้น ทำให้หลอดลมแคบลง และลดการไหลเวียนของอากาศ เมื่อเด็กสัมผัสกับสิ่งกระตุ้น เช่น การออกกำลังกาย การเปลี่ยนแปลงของอากาศ กล้ามเนื้อรอบหลอดลมจะกระชับหรือหดเกร็ง เรียกกันโดยทั่วไปว่าโรคหอบหืดกำเริบ ซึ่งการหายใจจะลำบาก และบางครั้งก็รุนแรงมากในเด็กเล็ก พบบ่อยในเด็กที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคภูมิแพ้ เช่น โรคหอบหืด ภูมิแพ้ และเกิดจากสิ่งแวดล้อม ได้แก่สารก่อภูมิแพ้พวกไรฝุ่น ขนสุนัข ขนแมว บุหรี่ อาการและอาการแสดงอื่นๆได้แก่ อาการไอที่แย่ลงในเวลากลางคืน แน่นหน้าอก หายใจลำบาก หายใจมีเสียงวีด เป็นๆหายๆ หรือมีอาการไอเรื้อรัง และไอมากในเวลากลางคืน หรือคนที่ไอเรื้อรังหลังจากเป็นไข้หวัด มักถูกกระตุ้นหรือแย่ลงเมื่อเป็นหวัด หรือการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนการออกกำลังกาย การสัมผัสกับอากาศเย็น ควันบุหรี่ หรือสารก่อภูมิแพ้ เช่น ละอองเกสรดอกไม้ หรือเชื้อรา แนะนำให้พาลูกพบแพทย์ตามนัด และทำการทดสอบการทำงานของปอดเป็นประจำ เพื่อตรวจสอบว่าการรักษาทำงานได้ดีเพียงใด มีอาการหอบหืดเล็กน้อย และสามารถควบคุมได้ด้วยยาทานหรือยาพ่น ยาพ่นเป็นยาที่ดี เพราะเป็นยาที่ใช้เฉพาะที่ได้ผลดี และปริมาณยาที่ใช้มีขนาดต่ำมาก ทำให้มีอาการข้างเคียงเล็กน้อยกว่ายากิน ปัจจุบันการรักษาจึงนิยมใช้ยาชนิดสูดพ่นเป็นหลัก หากพ่นยาแล้วไม่ดีขึ้น ลูกยังคงหายใจลำบากอยู่หลายนาที หลังจากรับประทานยาบรรเทาอาการอย่างรวดเร็ว เช่น หายใจไม่ออก ไม่สามารถพูดเกินสามคำติดต่อกัน โดยไม่ไอหรือหายใจลำบาก การไอหรือแน่นหน้าอกที่ไม่สามารถบรรเทาได้ด้วยยา มีอาการเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง รู้สึกวิงเวียนหรือเป็นลม ริมฝีปากหนาเขียวคล้ำให้โทร หนึ่งหกหกเก้า ขอความช่วยเหลือเร่งด่วนทันที ข้อแนะนำสำหรับพ่อแม่ในการดูแลลูก พ่อแม่ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคหอบหืดและยารักษาโรค พร้อมให้ความร่วมมือกับแพทย์ในการรักษา หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้หอบ โดยเฉพาะพวกสารก่อภูมิแพ้ ฝุ่นบ้าน ไรฝุ่น และขนสัตว์ ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ สิ่งสำคัญ ลูกควรได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ที่จะทำให้อาการของโรคหอบหืดกำเริบ รวมทั้งเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ อาการเจ็บป่วยหรือไม่สบาย ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดไอ หรือโรคหอบหืด สิ่งสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนนอนหลับ การพาลูกออกกำลังกาย การให้ลูกได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ รวมถึงการดูแลสุขภาพร่างกาย และการทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ ก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการติดเชื้อโรคในเด็กได้ และนี่ก็เป็นข้อมูลความรู้ที่พี่อ๋านำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้พร้อมรับมือและคอยใส่ใจกับสุขภาพของลูก เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และความคิด และพร้อมเผชิญทุกสิ่งในโลกด้วยตัวเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงในทุกวัน พี่อ๋าวและเอชคิดขอเป็นกำลังใจให้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe และติดตามข้อมูลเรื่องราวดีๆจากช่อง Sapiens Health ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
Sapiens Health.